ลิงไปลังพ่อ อุ้ย สแกนเหรอ ซิงสแกนเหรอ อันนี้ต้องสแกนนะ <gasps> ไม่ใช่สแกนด้วยไอสัตว์เดี๋ยวกูพุ่งหัวถลายพื้นเลยเมื่อกี้ อุ้ยกิ้งไม่ได้เหรออุ้ยโดนระเบิดตัวเองแล้วกิ้งไม่ได้ดิอุ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะนี่เนี่ย <laughs> ไม่ตกติด โอ้โหไอ้เหี้ยเลยผมสู้ตัวไม่ได้เว้ยผมสู้ตัวไม่ได้ดูมันยิงดิ โอ้โอ้โอ้ โอ้ น้องชายจะไปเก่งกว่าพี่ชายได้ไงหยอดแยะ เออเขาเขียนพวกคนไว้ ถือว่าเป็นช็อตนี้ โอ้ย พี่ชายกระจอกเป็นบ้าเลย แย่จริง โอ้ย โอ้โหพวกคุณบอกผมดิว่าผมเก่งอ่ะทำไมต้อง เออ ฮันโซสองเดียวหนึ่ง Genji ไม่กลัวลิงแต่กลัวฮันโซเหยาะแยะวันตบคือต้องเข้าใจนะว่าฮันโซเก่งๆอ่ะมันมีเยอะแยะเพราะมันคลาสสิกมาก โอ้ อาโนผมไม่สู้ผมไม่สู้ เฮ้ย ฟ้ามักใช่ไหม ไว้ จ้า คือปกติอะลิงอะมันสู้ Genji ไม่ได้อยู่แล้วเว้ย แต่ Genji อะ สู้ฮันโซไม่ได้ถ้าปกตินะถ้าฝีมือมันเท่ากันอะ Genji จะสู้ฮันโซไม่ได้ ต้องเป็น Genji ที่มี defect อะถึงจะสู้ได้เว้ยแต่ถ้าไม่มีอะไม่ไหวสู้ยากเกิน โดน nerf ไปละสมควรละ เอาจริงๆนะจ่าผมว่าฮันโซยัง nerf ไม่พอเว้ยจริงๆนะ ตัวมันสรรพคุณเยอะเกินผมพูดเลย ผมพูดตรงๆเลยฮันโซสรรพคุณมันเยอะเกินเว้ย ตัวมันต้อง nerf อีกฮันโซตอนนี้ไม่ก็ buff ตัวอื่นแทน แต่ถ้า buff ตัวอื่นอะ support น่าจะเล่นยากเพราะงั้นต้อง nerf อย่างเดียวรอรอ patch รอ patch รอ patch up อย่างเดียวจ้า